สวัสดีครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินถ่ายรูปเล่นกันที่องค์พระปฐมเจดีย์นะฮะไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปหามุมถ่ายรูปสวยๆกันโดยใช้เจ้า iPhone 12 Pro Max เป็น ตัวถ่ายเนาะเราจะไปเดินถ่ายแนว street เจออะไรสวยๆก็ถ่าย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่าฮะจะได้ไม่เสียเวลาเราเดินทางเลยดีกว่าเดี๋ยวเจอกันที่องค์พระปฐมเจดีย์เลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มถ่ายกันเลยโดย คลิปต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้เจ้า GoPro ตัวที่ผมถืออยู่แล้วนะ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพจากเจ้า GoPro ตัวนี้นะฮะที่ผมคล้องคอไว้อยู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นมุมมองเหมือนกับเสมือนที่ตาผมเห็นจริงมันจะถ่ายทอดผ่านเจ้า GoPro ตัวนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูกันว่าเรามีมุมอะไรให้ถ่ายกันบ้างวันนี้เราตั้งใจมาถ่าย street เนาะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมงดีว่าวันนี้อากาศไม่ร้อนปะฮะเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายรูปกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุม basic ทั่วไปนะครับที่ทุกคนมาถ่ายก็จะถ่ายกันมุมนี้เนาะ ผมก็ใช้ ultra wide เดี๋ยวเรามาหามุมสวยๆกัน
คุณพ่อคุณแม่ บัดนี้ท่านผ่านมาแล้ว
ตรงนี้เราสามารถเล่นกับ นี่เห็นไหม แล้วถ้าเรารู้จักหามุมครับเราจะได้มุมที่มันแตก ต่าง เก็บยอดองค์พระไว้ แล้วก็ดูเส้น ให้เส้นไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวนะครับให้เส้นตรง โอเคป่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็เลยมีคนค่อนข้างเยอะหน่อยมีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลย
วันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีสูงสักลูกหนึ่งจะได้มี ครอบครัวของท่าน
เราก็รอจังหวะให้รถน้อยๆโอเคเราก็จะได้เรื่องราวคนเดินผ่าน ด้วยที่ความส้มโอนะฮะเมืองนครปฐมเมืองส้มโอเราก็เลยแบบสร้างเรื่องราวเข้าไปว่า เนี่ย ให้ภาพมันเล่าเรื่อง เราก็เดินมองหามุมสวยๆนะครับ น่าจะต้องถ่ายให้เห็นทั้งสองฝั่งน่าจะสวยกว่า อันนี้ผมถ่ายเป็นแนวนอนแล้วกัน มุมนี้แล้วก็มองย้อนกลับไปองค์พระ เราจะใช้ราวสะพานนี้นะฮะเหมือนเป็นเส้นนำสายตา เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะราวสะพานมันจะพุ่ง ตรงไปสู่องค์พระ นี่ผมเดินมาแค่ยังนิดเดียวเองนะก็รู้สึกมีอะไรให้ถ่ายเยอะแยะไปหมดเลย ไม่เคยได้ออกมาถ่ายเป็นแบบสตรีทอย่างเงี้ยนานแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูที่สถานีรถไฟกันดีกว่า ร้านนี้น่ารักดีครับ อันนี้ผมเห็นอะไรไหมผมเห็นแบบ perspective ที่มันพุ่งขึ้นไปอ่ะ หลบสายไฟมาอีกนิดนึงโอเค 8:50 คือถ่ายสตรีทนะครับเราต้องแบบหูไวตาไวอ่ะ อันนี้เห็นไหมมันจะมีเหมือนเงาสะท้อนที่อยู่ในน้ำ เราเล่นได้เลย แล้วตรงนี้ก็อาจจะเอาเป็นโฟกัสได้จากเมื่อกี้เราสะท้อนในน้ำอย่างเดียวใช่ไหมแล้วนี่เอาโฟกัสเข้าไป แล้วก็ดูยอดองค์พระด้วยอ่ะให้โผล่ช่องนี้ ตอนนี้เราเดินอยู่ ข้างคลองใช่ไหมครับเราก็สังเกตจากเงาสะท้อนเนี่ยแหละมีมุมไหนสวยๆแล้วก็ถ่ายได้ เดี๋ยวผมจะข้ามกลับไปในฝั่งตลาดฮะฝั่งนี้ ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ก็เหมือนได้ออกมาเดินเล่นเอาจริงๆผมอยู่นครปฐมผมก็ไม่มีโอกาสได้ออกมาเดินอะไรแบบนี้เหมือนกันนะไม่ค่อยได้ออกมา วันนี้ก็คือมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยก็เลยออกมาเดิน ถือว่ามาเดินเล่นพร้อมๆกันครับ เดินดูมุมต่างๆในนครปฐมด้วยว่าบรรยากาศนครปฐมตอนนี้เป็นยังไง อันนี้เราเห็นท่อใช่ไหมครับผมกำลังดูว่าผมจะเล่นกับท่อนี้ยังไง ฝั่งด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับฝั่งทางนู้นนะจะเป็นเหมือนประมาณว่า เสาร์อาทิตย์ก็จะมีเหมือนถนนคนเดินไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมพามาเดิน ถนนคนเดินดูครับว่ามีอะไรน่าดูบ้างที่ถนนคนเดินที่นี่เนาะ อันนี้สะพานศรีวิชัยเดี๋ยวลองถ่ายสักรูปดีกว่า เรารอจังหวะรถว่างๆกดเลยครับ สีเราไม่ยืนแช่ถ่ายไปเลย เดินไปถ่ายไปสนุกดีครับ อันนี้สี่แยกไฟแดงนี้ เราโฟกัสที่เซเว่นนะฮะ มุมทุกมุมมันมีความสวยในตัวมันเองนะถ้าเรามองให้ออก ไม่ได้เดินออกมาถ่าย landscape นี้นานมากแล้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในตลาดกันบ้างดีกว่าว่า ด้านในอ่ะจะมีมุมอะไรให้ถ่ายบ้างนะ ดูมุมนี้อีกมุมฮะ โอ้พี่รูปหนึ่งสิน่ารักอ่ะ ขอรูปหนึ่งนะครับยายน่ารัก
ถ่ายรูปหน่อยนะ ถ่ายรูปสวยๆ เออจะทักทายกับเธอแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับคุณยาย เราก็เดินกลับมาถึงองค์พระปฐมเจดีย์แล้วนะครับ มาถึงที่เราจอดรถแล้ว